ละเอียดอร่อยละเอียด
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ เดี๋ยวพามาชมต้นไม้ที่สวยนะครับ มาชมราคากันนะครับ วันนี้มาชมต้นไม้สวนปลูกเพาะรักนะครับ มีแต่ไม้สวยๆมาทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้มีไม้ใหม่ๆมาทั้งนั้นนะครับ ไม้ด่างนะครับ ไม้ด่างไม้แปลก มาใหม่เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมราคานะครับ มีไม้ดอกมาด้วยนะครับ
ไหนบอกว่าจะเลี้ยวซ้ายของเมื่อวานเลย
อ่า มาพบกับพี่กุ้งพี่กุ้งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ห้า เก้า สี่ ครับ เบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้เลย
add ไลน์ได้นะครับ
ครับ
ค่าส่งเราเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ค่า ครับ ก็อย่างค่าส่งเราเริ่มที่ แปดสิบ บาท
ครับผม
อย่างกระถางเล็กๆ แปด นิ้วอย่างเงี้ยเราก็เริ่ม แปดสิบ บาท แต่ว่าถ้ามีหลายๆกระถางแล้วก็รวมอยู่ที่ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นกล่องสูงใส่รวมๆกันหลายๆไซส์ครับ
อ่า ครับ ยังไงก็ add ไลน์มาสอบถาม
สอบถามดูได้นะครับบางทีถามต้นไม้ก่อนแล้วก็ถามราคาค่าจัดส่งได้
ได้ครับ
ลองถามดูก่อนได้ครับ
ครับ
เพราะบางทีแต่ละแต่ละไซส์แต่ละฟอร์มมันไม่เหมือนกัน อาจจะมีต่างกันนิดหน่อยต่างกันสิบบาทยี่สิบบาท เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะเราเริ่มตั้งแต่ตัวเข็มนี่ดีกว่า
วันนี้มีไม้ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
นี่ สีนี่เข็มเข็มไต้หวันครับ
อันนี้เข็มไต้หวัน
เข็มไต้หวันนี่เอาร้อยแปดสิบ คือมันยังไม่มีแพร่หลายมากและดอกเขาเยอะ ตัวนี้มันจะกึ่งฟอร์มแคะไม่สูง
สีปูนแห้ง
อ่าสีสีออกสีปูน เราเคยขายอยู่สองร้อยกว่านะ ตัวนี้เรามาแบ่งปันกันร้อยแปดสิบ
กระถางไซส์สิบนิ้วนะพี่ตอนนี้
อันนี้อยู่สิบเอ็ดนิ้ว
สิบเอ็ดนิ้วนะครับ
ค่ะสิบเอ็ดนิ้ว
อันนี้จะส่งไหมคะ
อันนี้คือ
อินเดีย
จริงๆแล้วมันมันมันสวยคือดอกเขาเป็นอย่างนี้แล้วว่าเวลาดอกเขาโรยถ้าลูกค้ารับได้เราก็จะส่งให้ อยู่ที่เท่าไหร่
เออต้องคุยตกลงกันก่อนร้อยหนึ่ง
อันนี้เราอยู่ราคากระถางละร้อยอันนี้ก็ตระกูลเข็มเหมือนกันเป็นเข็มอินเดีย
อินเดียมี
แต่ละสีไม่เหมือนกันนี้ครับ มีตั้งแต่
ชมพูเข้มชมพูเหลือง
ชมพูอ่อน ชมพูเหลือบมีสองสีชมแล้วก็ออกบานเย็นแล้วก็ออกชมพูอย่างนี้
อันนั้นบานเย็น
ถ้าลูกค้ารับได้ในเรื่องของว่าเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้โรยทันทีเดียวเนี่ยลักษณะของดอกเขาคือเขาจะขึ้นมาใหม่ อย่างเงี้ยเขาจะขึ้นมาใหม่ ครับ
เข็มอินเดีย
เข็มอินเดียนี่ร้อยหนึ่ง
อันนี้ไต้หวันอินเดีย อันนี้นำเสนอ
นี่ถ้านำเสนอเข็มตัวนั้นอีกตัวหนึ่ง
ราคาดีด้วย
เข็มเศรษฐีนี
อันนี้เข็มชมพูเศรษฐีนี
นะ
มันจะเหมือนเข็มพิกุลนะคะ จะเป็นสีชมพู ราคาดีงาม
ดอกเขาดก ดอกเขาดกแล้วเรายังไม่มีแพร่หลายตัวนี้ทีนี้เรามาแบ่งปันกันสองกระถางเอาร้อยห้าสิบพอ
สวยมากแล้วก็
นะคะ
ให้ลูกค้ารับไปแบบ
ราคาดี
อันนี้ยังมีจำนวนอยู่
เป็นเป็นไม้แปลกตัวหนึ่งครับ ไม้แปลกตัวหนึ่ง
ใช่ มันสวยเนี่ยเก็บ หวานเข้าหวานมาก
เสน่ห์ของเขาคือเขาให้ดอกดก
ชื่อก็เป็นมงคลด้วยเศรษฐีนี
เศรษฐีนี
ชมพูเศรษฐีนี
อันนี้เป็นหญ้า เขาเรียกหญ้าได้หนวดแมว
ย่าหนวดแมว
เสน่ห์ของเขาสีมันออกประกายเด่นๆเนาะอย่างนี้เนาะอันนี้เราส่งให้นะเจ็ดสิบบาทแล้วกระถางเจ็ดสิบ แต่ตัวนี้คือเราเราปลูกลงดินแล้วเขาจะออกเป็นกอแล้วเขาจะออกออกดอกแบบเนี้ย อันนี้ก็อีกอันนึงเป็นปาล์ม
อันนั้นปาล์มสีสยาม
สีสยาม
เอามาแบ่งกันมันแพงมากดูรากเต็มเลย
แพงอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เราเราเราแบ่งที่ร้อยห้าสิบพอ
ถ้าลงดินก็จะแตกกอสวยปาล์มปาล์มสีสยาม
เขาออก สีสยาม เนี่ยร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับลักษณะใบจะเป็นแบบนี้
ครับ มาใบเขาจะขึ้นออกอย่างเงี้ยแล้วเขาจะออกเป็นแบบเงาเงาออกบูบูเนี่ยหลังใบเขาจะเป็นสีบูแบบนี้
สวยถ้าเป็นกอจะสวย
ข้างหลังตัวนู้น
ปาล์มสีอันนั้นเฟิร์นไอ้ยไม่ใช่ค่ะเล็บพุดใบเฟิร์น
ตัว เล็บคุด ใบเฟิร์น อันเนี้ยกอมันใหญ่เนอะเนี่ย ความสูงก็อยู่ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนิดๆอันนี้เราเอาที่
กินได้นะคะ
ร้อยเจ็ดสิบราคา
กินสดก็ได้
นะราคาเนี่ยร้อยเจ็ดสิบ
สวยแล้วก็กิน
ใบ
กิน
ได้ด้วยนะครับ
เฟิร์น
ได้ด้วยไม้มันได้ฟอร์มแล้วตัวนี้ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็น
อันนั้นมีดอกแล้วเขาเรียกจำปีแขก
จำปีแขก นี่ จำปีแขก
หอม
เราไม่ได้เอามานานแล้วเราเราเอามามาไลฟ์ดูครับตัวนี้เอานี้ตัวนี้สองร้อยยี่สิบ
มันมีดอกเลยเอามา
ตัวนี้เป็นหมากผู้หมากเมียตัวหนึ่งครับ
อันนี้ชื่อเพชรในเรือนค่ะ
ฟอร์ม พาเพชรในเรือนฟอร์มสวยอยู่เหมือนกัน
เป็นเพชรในเรือน
ตัวนี้อยู่ร้อยห้าสิบ สูงนะครับใหญ่ด้วยตัวนี้เราลดราคาให้ตัวนี้ ตัวนี้เป็น peanut butter ที่มีมีดอกแล้วเอาให้ดูดอก
กำลังออกดอกเลยค่ะ
มีดอกมีลูกฟอร์มกอไม้ฟอร์มกอฟอร์มสวย
ตอนยังไม่มีลูกก็เป็นไม้ประดับพอมีลูกก็กินได้
ครับ สูงประมาณเมตรยี่สิบ สูงเมตรเมตรยี่สิบได้ peanut butter อยู่สองร้อยยี่สิบราคาแบ่งปันกัน
อันนี้ราคาดั้มลงมาให้นะคะเมื่อก่อนสามร้อย
อันนี้เป็น
อันนี้คือพุทธค่ะ
พุทธพุทธด่างนะครับอันนี้ร้อยห้าสิบ ไปข้างหน้าดีกว่า
แล้วก็ต่อครับ
อ่ะไปไปต่อตรงข้างหน้า
อันนี้รักแรก
รักแรกพบกระถางละร้อยครับอันนี้
กระถางละหนึ่งร้อยบาทยกให้เขาดู
มี มีอยู่สี่สีวันนี้เรามาสี่สีสีแดงไม่ได้เอามา มีสีส้มครับ รักแรกพบ
ไซส์ใหญ่เลยนะครับตัวนี้
ครับใส่สูงแล้วอันนี้สีเหลือง
ใช่เรายังไม่ได้เปลี่ยนกระถางถ้าเปลี่ยนมันจะขึ้นราคา
สีเหลืองกระดกดอกดอกเนี้ยสีเหลืองสีเหลืองมีสองกระถาง
ถ้าเปลี่ยนกระถางราคาจะแพงขึ้น
สีชมพู ครับอันนี้กระถางละร้อยหมดเลย หนึ่งร้อยบาท
คุ้มมากครับหนึ่งร้อยบาทใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่ ตัวนี้มาเป็นไม้หายากอีกตัวหนึ่ง
อันนี้มะลิญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยดูดอก
ญี่ปุ่นเสน่ห์ของเขาคือดอกเขา
อ๋อนี่นะครับ
กลิ่น
จะเป็นอย่างนี้
ใบเขาจะกลมแล้วดอกเขาจะกลิ่นเหมือนมะลิลา
เลี้ยงง่ายอยู่ตัวนี้เลี้ยงง่ายอยู่
ชอบอันนี้ไหมคะชอบส่วนตัว
เอาแบ่งเราแบ่งกันที่หกสิบก็พอเนาะ
มากๆเลย
กระถางละหกสิบบาท
จ้ะ
ดอกตูมก็น่ารักนะครับ
ใช่ใช่
มะลิญี่ปุ่น
คือเขาจะออกเป็นแบบเหมือนหัวหมุดอะเข็มหมุดอะตัวนั้นนะ
มะลิญี่ปุ่น
มาในญี่ปุ่น
น่าสนใจมากครับ
ตัวนี้
ไอ้หยัง
อันนี้ชื่ออะไรพี่
อาเทียนหยดด่าง
เออเทียนหยดปกติเรา
อ๋อ
ดอกเขา
เห็นเทียนหยด
ครับ
จะสีม่วงอะค่ะพอดอกร่วงแล้วเขาจะมีลูกสีส้ม
ใบเขียวนะ ครับ เทียนหยด
เทียนหยด
ดอกเขาเหมือนกับตัวเขียวแต่ว่าเขาตัวนี้เขาจะด่างเสถียรแล้วตัวนี้เทียนหยด ตัวนี้แปดสิบบาทกระถางละแปดสิบ
แปดสิบบาทราคาดีมากครับ
ครับ แล้วก็จะมีโมกด่างโมกด่างอยู่หกสิบเอาห้าสิบพอตัวนี้แบ่งปันกันที่ห้าสิบแล้วกัน พ่อค้าร้อนเงิน
<laughs> ราคาร้อนเงินนะครับ <laughs>
โมกด่างด่างสวยนะครับอันนี้กระถางละห้าสิบ ข้างหลังนี่จะเป็นฝรั่งแดงทับ
ฝรั่งแดง แดงสีสยาม
ทับสีสยามหรือทับทิมสยามเป็นตัวเดียวกันนะครับเนี่ย อันนี้ร้อยแปดสิบ เราเคยแบ่งปันกันอยู่เนาะเป็นไม้กอ
ข้างหลังข้างหลังจะราคาสูงสักหน่อยข้าง
ตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นโมก
หลังใช่เขาเรียกลำดวนแดงดอกใหญ่นะ
ลำดวนแดงลำดวนแดง
อันนี้พันธุ์แท้ค่ะ
ที่เราตั้งไว้อย่างนี้เพราะว่ามันโดนลมมันจะนั่นเนี่ยความสูงเขาสูงอยู่เนาะเนี่ย
เป็นกิ่งทาบ
โอ้พี่ส่งได้ไหมสองเมตร
เนี่ย
ได้ไหมคะงอมันงอได้ค่ะ
ได้
มัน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 พับปลายได้นิดนึง
อ๋อโอเค
ไม่งั้นก็ต้องต่อกล่อง
ครับ
มีต้นเดียวนะคะเอามาแบ่งกัน
น่าน่าจะงอไม่ได้เพราะว่ามันต้องต่อกล่องแล้วเพราะมันแข็ง
มันแข็งเนาะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ อันนี้ราคาอยู่หกร้อยนะแม่นะ
หกร้อยเขา
หกร้อย
หกร้อยบาท
ขายกันพัน
เพราะว่าจริงๆมันแพงว่ามันหายากไม้มันหายากมันออกสีแดง
ใช่ ลองดูเผื่อใครอยากได้ก็เลยเอา
ครับ ถ้าว่าลูกค้ารับก็ต่อกล่องเอา
ราคาสูงหน่อย
เพราะมันงอไม่ได้ตัวนี้มันมันมันแข็ง
อ่า
ต่อกล่องก็ค่าส่งอีก
ครับ
เรทหนึ่งเนาะพี่
อีกเรทหนึ่งโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ
ใช่
ครับ
ตัวนี้เป็น
แต่ถ้าพันหนึ่งส่งฟรี เพ
<laughs>
<laughs> หายากอยู่
ราะว่าที่สวนที่สวนน้องเขาขายพันหนึ่งแต่เขาส่งฟรี
ครับลำดวนแดงนี่ยังหายากอยู่ตัวนี้เป็น
อ่าจิกมุจริน
มุจลินนี่แปลกนะครับเนี่ยเป็นตัวแคะ
แคระ อันนี้ตัวแคระ
สวยมากครับ
เนี่ยดอกอ่อนๆเต็มเลยอันนี้จะเป็นตัวแคระไม่สูงค่ะ
ช่อดอกเขาอย่างนี้ คือ
อันนี้ก็
ใบเขาก็ไม่ใหญ่เหมือนในตัวตัวที่มันสูงตัวนี้มันเป็นตัวเล็ก
อันนี้มีกระถางเดียวมาเพราะว่ามันมาสูงมากไหมคะก็เลยมาแบ่งกันคนละกระถาง
ครับ อันนี้อยู่อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบอันนี้มีกระถางเดียว
เสน่ห์ของเขาออกดอกเก่งเนี่ยเนี่ยคือดอกเขาช่อดอกเขาเริ่มมา
ดอกเต็มเลยนะครับแล้วก็ดอกเขาย้อยลงแบบ
ครับ
เพราะ
ฮะ
นี้นะครับ
ปกติจิกมุจรินมันจะต้นสูงประมาณสี่ห้าเมตร
ตัวนี้เราเคยเอามาขายฟอร์มสูงแล้วเนี่ยเอาฟอร์มฟอร์มกอฟอร์มนี้มาให้นี่
อ่าเล็กพุดใบ
สวยมาก
เล็กคุดดำเอ่อเล็กคุดดำเนี่ยกอสวยเนาะ
สะเดาเหรอเล็กพุดดำ
เล็กๆก็มี เผื่อลูกค้ารับอย่างนี้ร้อยยี่สิบ ตัวนี้อยู่สองร้อยห้าสิบเพราะว่าฝ่ายจะได้ฟอร์มอย่างเงี้ยหายาก ฟอร์มอย่างนี้มันจะสวยแล้ว บางคนไม่ไปตัดแต่งให้มันเป็นพุ่มอย่างเงี้ยก็สวยอยู่อันนี้อยู่สองร้อยห้าสิบอันนั้นร้อยยี่สิบครับ
เขาชอบแดดแล้วเขาจะดำมันเงาอย่าเพิ่งข้ามอันนี้ไปลงมาก่อน
อ้าวได้
อันนี้ปาล์มเจ้าชาย
อ่ะปาล์มเจ้าชายเดี๋ยวยกให้ดู
ชื่อดีมีปาล์มเจ้าหญิงด้วยนะแต่เราไม่ได้เอามาเอามาแต่ปาล์มเจ้าชาย
แบ่งกันที่ร้อยห้าสิบเนาะ
ค่ะสูงแล้วจะสวย
สวย
สวยมากครับ
เงาวับเลย
วันนี้มีมาสองปาล์มมีปาล์มสีสยามกับปาล์มเจ้าชาย
ครับ
มีสองต้นนะครับ
เรามีจำนวนค่ะตัวนี้ สวยเวลาเขาสูงขึ้นมาก็สวย แล้วก็
เดี๋ยวเราไปข้างหน้าก่อน
อ่าตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้สวยมาก
มันมันด่างมิ้นเขาเรียกอะไรนะ จัง
จัง
จังด่าง
บางคนเขาก็เรียกจังญี่ปุ่นนะครับตัวเนี้ยเพราะว่าฟอร์มญี่ปุ่นไม้มันจะเตี้ยๆแคะๆตัวนี้อยู่สามร้อยยี่สิบเนี่ย
นึกว่าไปไหนไม่ใส่ถุงใส่ถ้วย
คือเสน่ห์ของเขาเป็นอย่างนี้แล้วก็เนี่ยเขาไม่เริ่มมีตัวนี้ละ เขาสูงไม่มากตัวนี้เป็นไม้ประดับที่สวยได้เนี่ย
เขามีหน่อนะคะอันนี้สองหน่อ
นี่ไงหน่อชี้อยู่ สองหน่อสามหน่อแล้วเนี่ยเริ่มขึ้นมาอีกหน่อ ประมาณนั้น บางคนก็เรียกจังมิ้นแคะ ตัวนี้อยู่สามร้อยยี่สิบ
นี่นะครับลาย
เนี่ย
อันนี้ราคาดีนะคะปกติจะขายสี่ร้อยกว่า
จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็
ถัดมาตัวหน้านี่
อันนี้สวยมากครับ
อันนี้คือเอ่อบุหงาสาลี
เออบุงาสาลีตัวด่างครับตัวนี้ ตัวนี้สองร้อยแบ่งปันกัน มันด่างตัวนี้คือเขาด่างเสถียรแล้ว ด่างด่างนิ่งแล้วคือด่างด่างอย่างนั้นเลย มาตัวนี้ มาที่ออกดอก
นี่ไงอันนี้กัน ปลาเอ่อภูบาซิล
เอาภูบาซีก่อนก็ได้ครับ
เอาภูบาซิลก่อนก็ได้ครับตัวนี้ครับ
ข้ามข้าม
เนี่ยหลายก็จะประมาณนี้กระถางละร้อยยี่สิบ อยู่ในกระถางแปดนิ้ว ราคาร้อยยี่สิบบาท
ภูบาซิลสามสีนะ
สามสีนะครับตัวนั้น อันนี้มาถึงตรงนี้อ่ะอันนี้มาเป็นพวงคาม
อันนี้ยังไม่ได้ใส่
เรายังไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนกระถาง
ใส่ถุงให้ครับเอาเอาร้อยยี่สิบพอตัวนี้แบ่งปันกัน เนี่ยมีดอกแล้ว ก็เอาไปลงกระถางหรือว่าลงดินได้เลย ตัวนี้เป็น
อันนี้ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ อะไรชาใบข่อยเออชาใบข่อย
เอ่อ ชาใบข่อย
ใบก็จะเหมือนใบข่อย เป็นต้นชาชา
มีความมีความ
เลย
มีความสากอยู่เหมือนกันตอนแรกผมนึกว่าเฟื่องฟ้าแต่ไม่ใช่นะฮะตัวนี้คล้ายๆเฟื่องฟ้าเหมือนกัน คล้ายๆเฟื่องฟ้าใบคล้ายๆเฟื่องฟ้าด่างแต่ตัวนี้เป็นชาใบข่อยอันนี้อยู่สองร้อยห้าสิบ ข้างหลังนี่เป็นตระกูลยางครับ ที่ว่าเป็นยางหินอ่อนนะครับตัวนี้ร้อยห้าสิบ
กระ ลายกระ
ลายกักลายลายหินอ่อน
เป็นด่างหินอ่อนนะครับ
ใช่ด่างหินอ่อนอันนั้นอันนั้นอันนั้นร้อยห้าสิบนี่ร้อยแปดสิบคือตัวนี้หายากอยู่แล้วเรามาแบ่งปันกัน
ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ไม่ค่อยมีในท้องตลาดมันไม่ใช่
เราไม่มีมีมากเท่าไหร่ครับครับ เนี่ย
อุ๊ยแปลก
คือ
นาตาเลียด่างขาว
ดีพี่
มันไม่ใช่ด่างขาวถ้าด่างขาวจะเป็นตัวนี้เนี่ย
เอามาเทียบกันถ้าด่างขาว
สองตัวนี้มันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันลักษณะใบก็ไม่เหมือน
อันนี้บางทีเขาเรียกด่างด่างเหลืองใบยาวเนี่ยฟอร์มมันยังไม่มีค่อยยังไม่มีค่อยมีแพร่หลาย
อันนี้
ยังไม่มีชื่อภาษาไทยเลยค่ะเป็นไม้
ไม้นำเข้าไม้นอกตัวหนึ่ง ตัวนี้อยู่ร้อยแปดสิบ
แต่ตระกูลยาง
อันนี้หนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วอันนั้นล่ะครับพี่
ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท อันนี้มันฟอร์มมันไม่สวยอะครับ
เอามาเทียบเฉยๆ
เอามาเทียบเฉย
ถ้าลูกค้ารับได้หรือไว้ปักชำก็เอาร้อยราคาเดียวกันร้อยแปดสิบเหมือนกัน
ร้อยแปดสิบนะครับ
ครับว่ามีสามยอด
สังกรณี
นี่ตัวนี้นำนำเสนออยู่เหมือนกัน เสน่ห์ของเขาเมื่อเราเคยเห็นแต่ตัวเขียวดอก
เป็นไม้ดอกด่าง ครับ
ดอกนี้เนาะนี่ไม้ใบไม้ฟอร์มด่างด่างสวยด้วย ตัวนี้สังกรณี ตัวนี้อยู่เอาสองร้อยยี่สิบครับตัวนี้ยังหายากอยู่ไม้ยังฟอร์มฟอร์มยังไม่มีแพร่หลาย ดอกเขาก็ออกมาเนี่ย ตัวนี้อะไรนะแม่
อันนี้คาร์เนชั่นแคะ
เอ่อ เท่าไหร่
เอาใบอะไรดวง
เท่าไหร่
คาร์เนชั่นแคะ
ราคาอยู่เท่าไหร่
อ๋อเอาไปร้อยเดียว
อ่าร้อยหนึ่งแบ่งปันกันคาร์เนชั่น
มีกระถางเดียว
ดอกเขาสวยอยู่ครับตัวนี้
อีกกระถางแม่ค้าเก็บ
คาร์เนชั่นแคะ ตัวนี้เป็น
สัง เอ้ยไม่ใช่เอ๊ะหนวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึกแคะแคะอนาเตียเลยอะครับ ตัวนี้
อันนี้แคะ
ครับสังเกตที่ใบคือแคะแคะนั่นเลย
มาก
ฟอร์มเขาจะแบบ ลำปกติลำต้นเราเห็นลำต้นตรงๆเนาะอันนี้เขาจะคดๆงอๆแบบเนี้ยฟอร์มฟอร์มเขาแคะไม่สูงตัวนี้อยู่ร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมาตัวนี้
เพชรหึง
เพชรหึง ตัวนี้อยู่ร้อยแปดสิบดอกเขาสวยนะครับ ที่เราเลี้ยงเลี้ยงไป
มันเป็นตระกูลกล้วยไม้ดินค่ะ
ใช่กล้วยไม้ดิน เราเลี้ยงเลี้ยงไปช่อดอกก็จะยาว
ช่อดอกเขาจะยาวๆเป็นเมตรเลยค่ะ
ครับ
เพชรหึง
ตัวเพชรหึงร้อยแปดสิบ แล้วก็จะเป็นตระกูลเล็บคุด
อันนั้นเล็บคุดโบราณ
โบราณครับ ตัวนี้ก็ฟอร์มสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนิดหนึ่งอันนั้นร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันแบ่งปันกัน มาตัวนี้
อันนี้
อันนี้ก่อนครับ
อันนี้เฟิร์นก้านดำประกายดาว เขาจะ
สวยมาก
ปกติเราจะเห็นเฟิร์นก้านดำและนี่มันเป็นประกายดาวคือใบเขาจะหยีกว่าใบเขาจะหยีกว่า
ใช่ ใบเขาจะตะมุตะมิเหมือนดาวเขาเรียกประกายดาวร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบตัวนี้ร้อยแปดสิบฟอร์มเขาสวยอยู่ แล้วก็จะมาตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเล็บคุดเหมือนกัน บางคนก็เรียกเล็บคุดด่างมิ้นท์นะเนาะด่างออกเหลืองๆนะครับ ตัวนี้อยู่ร้อยห้าสิบกระถางใหญ่แล้ว
ร้อยห้าสิบกระถางไปเลย
ครับ มาตัวนี้
อันนั้นนะคะเสียดายดอกมันยังไม่บานเขาเรียกระฆังทอง
เนี่ยดอกเขาจะประมาณนี้ ระฆังทอง
มันใบจะคล้ายๆปีบแต่ไม่ใช่ปีบนะคะ
ถ้า ต้นนะคล้ายๆปีบต้นกับใบคล้ายๆปีบแต่ดอกไม่เหมือนกัน
ดอกสี เหลืองข้างในสีส้ม
ดอกสีเหลือง ต้องลอง search ดูครับ
ระฆังทอง
ระฆังทอง ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะแม่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับ สูงอยู่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้เราเราสามารถงอได้
โอ้ เมตรกว่านะพี่
ใช่
ใช่อันนี้มัน
ก็ประมาณเมตรสามสิบแต่ว่ายอดมันอ่อนอยู่เรางอได้ครับ
ใบเขาจะเหมือนปีกแต่ไม่ใช่ปีก
รอ มาถึงตัวนี้
อันนั้น Song of Jamaica
จาไมก้า
อันนั้นอินเดีย
จาไมก้าเอาร้อยแปดสิบ จาไมก้าคือเขียวทั้งตัวเลยแต่ฟอร์มก็สวย ตัวนี้ก็ร้อยแปดสิบเหมือนกัน นี่ Song of India นี่ก็ร้อยแปดสิบเหมือนกัน กอใหญ่แล้วนะสูงแล้ว ฟอร์มสูงแล้ว ก็มีประมาณนี้ ครับ
ครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะพี่
ได้ได้ครับ
ครับ
บางตัวที่เรายังไม่ได้เอามาหรือว่าคนตามหาลูกค้าหาต้นไหนอยู่ก็ลองสอบถามดูได้เผื่อเราจะมีนะครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งมากๆครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ และสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ